สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูการทำสาวบัวหลวงนะครับทำยังไงบัวหลวงของเราถึงจะสาวอยู่ตลอดนะครับ ออกดอกออกใบอยู่ตลอดนะครับ มาดูกันเลยเด้อ นะครับ บัวหลวงของดนนะครับ สาวอยู่ตลอดเวลา ออกดอกดกรัวๆ ใบก็ตั้งแข็งแรงสวยงามนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าดนขยันตัดใบที่แก่แล้วทิ้งนะครับ ใบที่ไม่แข็งแรงตัดทิ้งเลย ใบที่ปริ่มน้ำนะครับ แล้วเหลืองตัดทิ้งเลยนี่ครับ ตัดทิ้งเรียบร้อยนี่ใบปริ่มน้ำเหลืองๆเล็ก ๆ ตัดทิ้งไปเลยครับ ใบแก่ๆใบที่ขอบใบเริ่มมีสีน้ำตาลหรือสีเหลืองตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่ แล้วเขาก็จะแทงใบใหม่ขึ้นมาเองไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าตัดแล้วเขาจะตายไหมเขาจะสวยไหมนะครับ ยิ่งถ้าเราตัดใบแก่ๆทิ้งนะครับเขาไม่ได้เลี้ยงใบแก่แล้วเขาก็จะผลัดใบใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกดอกเยอะด้วยเห็นไหมครับ เนี่ย นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกนี้เป็นฝักแล้ว ห้า หกดอกนะครับบ่อนี้ นี่ครับ นี่ครับ ตัดทิ้งนี่ครับ ใบแก่เห็นไหม ไม่ต้องเหลือไว้ครับ ตัดทิ้งไปเลย ใบแก่ใบไม่สมบูรณ์ใบปริ่มน้ำครับนี่บัวจิ๋วเหลียงลี่สีชมพูครับ บัวจิ๋วนะครับ บัวจิ๋วนี่ดอกเขานี่ดอกตูมอันนี้บานแล้วครับ บัวหลวงแดง Red Watermelon บัวหลวงสีชมพู บัวฉัตรบงกชนะครับนี่ก็สาวอยู่ตลอดเวลานะครับ บัวหลวงแดงรัตนะนะครับ อันนี้ภูมิใจมาก ซื้อไหลมาปลูกนะครับ ปลูกแล้วโอ้โห ติดแล้วเกิดขึ้นดีไหมเห็นไหมครับ ใบแทงขึ้นมานะครับ นี่ บัวของเราก็จะสาวอยู่ตลอดนะครับ อย่าไปเสียดายเด้อ ใบที่แก่แล้ว ใบที่เหลืองแล้ว ใบที่ขอบใบเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ คนรักบัวทุกท่านครับ